สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 2 นะครับ ก็ปรากฏว่าอูนิโอนเบอร์ลินเอาชนะซังเปาลีน้องใหม่ไป 1-0 จากเบเนดิกโฮเลแบก แต่ละคะแนนล่าสุดอูนิโอนเบอร์ลินก็ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 4 คะแนน ส่วนซังเปาลีอยู่บ๊วยฮะยังไม่มีคะแนนเลย สถิติที่น่าสนใจเนี่ย ตอนนี้ดาวซัลโวยังคงเป็นอันเดรคามาริกของฮอฟเฟนไฮม์ที่ซัดไป 3 ประตู แล้วก็มิเชลไวเซอร์ของเบรเมนแอสซิสต์มากที่สุดที่ 2 ลูก โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 31 สิงหามีด้วยกัน 6 คู่นะ ก็ 2 ทุ่มครึ่งมีโบคุ้มเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับฮอฟเฟนไฮม์โฮสเทนเคลเปิดบ้านเจอกับโฟล์บัวสตุตการ์ดเจอไมล์เบรเมนเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์แล้วก็คู่สุดท้าย 5 ทุ่มครึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเจอกับอาร์บีไลป์ซิก มาต่อกันที่ศึกเกาโชนัดที่ 3 มีด้วยกัน 2 คู่ เวเนเซียเปิดบ้านแพ้กับโตริโนไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากซาอูลโคโค ส่วนอินเตอร์มิลานก็เปิดบ้านถล่มอตาลันตาไป 4-0 ฮะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากบีลาจิมซิตี้ของทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูเองที่เหลือมาจากนิโคโลบาเรล่าแล้วก็มาคัสตูลาเหมาไป 2 ประตู แต่ละคะแนนล่าสุดหลังจากผลเมื่อคืนนี้ก็อินเตอร์กับโตริโนขยับไปอยู่อันดับที่ 1 แล้วก็ 2 มีเพิ่มเป็นทีมละ 7 ในขณะที่อตาลันตาอยู่อันดับที่ 11 มี 3 คะแนน ส่วนเวเนเซียอยู่อันดับที่ 19 มี 1 คะแนนเหมือนเดิม สถิติที่น่าสนใจดาวซัลโวตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นมาคัสตูลามของอินเตอร์ที่ซัดไปแล้ว 4 ประตู ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดคนละ 2 ลูกมี 3 คนดาโกลาสวิตคีนันยิลดิส แล้วก็ซามูเอลแมงกูรู โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะค่ำคืนวันเสาร์ที่ 31 สิงหานี้มี 4 คู่ 5 ทุ่มครึ่งโบโลญญาเปิดบ้านเจอเอมโปลีและเช่ก็จะพบกับกายาลีตี 1:45 ลาซิโอเปิดบ้านเจอเอซิมิลานแล้วก็นาโปลีจะพบกับปาม่า และไปปิดท้ายกันที่ลีกเอิงนัดที่ 3 เมื่อคืนมีคู่หนึ่งโอลิมปิกลียงก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะสตาร์บุกไปทั้งหมด 4-3 นะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากโกเลงแตงโทริโซไอซ์แลนด์มิลเลนายแล้วก็กิฟต์ออบานที่เหมาไป 2 ประตู ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากเซบาสเตียนนานาซีอังเดรซานโตสแล้วก็เอมานูเอลอีเมกา ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยสตาร์บุกก็อยู่ที่ 7 มี 4 คะแนนเหมือนเดิมส่วนลียงก็หนีจากโซนท้ายตารางขยับมาอยู่อันดับที่ 11 เก็บไป 3 คะแนน สถิติที่น่าสนใจฮะ ตอนนี้ดาวซัลโวยังมี 2 คน แบดลี่บาโกล่า แล้วก็เมสันกรีนวูดที่ซัดไปคนละ 3 ประตู ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นเจ้าเนเวสของปารีสที่ซัดไปแล้ว 4 ลูก โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 3 ครับคืนวันเสาร์นี้มี 3 คู่ 4 ทุ่มเบรสเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียน เที่ยงคืนมงปริเย่พบกับน้องแล้วก็ตี 2ตูลูสเปิดบ้านเจอกับมักเซย